ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi Triton
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับจอยครับ ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่แหละครับซานโตรินีพาร์คนั่นเอง
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่สุดฮิป
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขามีทั้งแบบช้อปปิ้งนะหรือว่ามีเครื่องเล่นระดับโลกเยอะมากเลยนะคะบนพื้นที่กว่า60ไร่
ครับ
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty
ร้านอาหารก็มีที่เจ๋งๆ แล้วก็อร่อยๆเยอะนะ อย่างเช่นร้านเพีย39
ค่ะ
ร้านเพีย39นี่ก็จะขายเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดสไตล์อังกฤษหน่อย มีพวก fish and chips มีอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะถ้าชอบอาหารแนวนี้นะคะก็มีอีกร้านหนึ่งแนะนำค่ะคือ
ครับ
Cable Grill เขาก็จะเป็นลักษณะของเบอร์เกอร์ทำแบบว่าสดใหม่วันต่อวันชิ้นต่อชิ้นเลยนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
โอ้
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis.
เย
สำหรับเครื่องเล่นอันนี้นะครับ
้
มีชื่อเรียกว่า G-Max Bungee ลอยฟ้าครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นบัตรคิวของผมได้เบอร์แรกเลย
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ไม่มีใครเล่นไม่รู้ทำไม โอ้โหมัน
อ่ะ ลองดูว่าเป็นยังไงไป
ครับแต่จอยไม่เล่นนะไม่เล่น
ใส่กระโปรงมาเดี๋ยวโป๊ะ
เนี่ยใส่กระโปรงตั้งแต่เช้าเพื่อการนี้อ้าวโอเค
ไปเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ได้ครับอวยพรให้ผมโชคดีด้วยนะครับ
นี่อยากเล่นมากเลยนะเนี่ยแต่พอดีใส่กระโปรงมันเล่นไม่ได้อ่ะ
Fake tales of San Francisco echo through the room. To a wedding disco without a bride or groom. And there's a super cool band, yeah, with a trilbies and the glasses of white wine.
หลังจากที่ผมได้เล่นเครื่องเล่นที่จอยบอกว่าจิ๊บจอยไป
ธรรมดา
ธรรมดาไป2อย่างเรียบร้อย จอยก็เลยเสนออันนี้ครับเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ
อันตรายที่สุด
<laughs> นี่เลยค่ะม้าหมุนเราต้องไปเซ็นยินยอมก่อนไหมอ่ะ
ม้าหมุน ไม่ต้องหรอกจอยไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องหรอก
Love one another as how you love your mother, and everything to man will be ever good ahead.
ต่อไปเนี้ย
เฮ้ยเหมาะกับจอยมันดูแบบใส่แล้วเข้า
กับวันนี้นะ
โหมันพอกันเลยอะสวยทั้งสองอันเลย
เอาไปสองอะไรแล้วกันเนอะ
ได้อ่ะดิ
เอ้ ยซื้อให้หน่อยดิ
อ่ะ
ทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะแล้วก็น่าจะมีของขวัญมอบให้กันบ้างใช่ป่ะเดี๋ยวจะเลี้ยงไอติมแล้วเดี๋ยวก็จ่ายค่านี้ให้
โอเค ได้เดี๋ยวเราเลี้ยงเองอันนี้
โอ้ยใจดีอ่ะเอ้ย
น่าจะ ครับ สบายอยู่แล้วเท่าไหร่ครับประมาณ
1,500
1,500ฮะ
1,500เองอ่ะ
เฮ้ย 1,500โอเคได้เลยครับ
เออเอาเลยเลย
นี่อันเนี้ยสวยดีเนาะ
เอ
Fake tales of San Francisco echo through the room.
การที่เรามาเที่ยวสวนสนุกนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการที่เราได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กเนอะเพราะว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมาก
ครับ อืม ย้อนไม่นานมาก
ๆไม่นานหรอกแค่แบบ4-5
ไม่นาน
ปีที่แล้วเองอ่ะเออ
อุ้ยเหรอเออเร็วนะอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์ความสนุกแบบพวกเรานะครับที่ซานโตรินีพาร์คนี่ก็มาได้เลยครับ
ค่ะ
วิ่งเส้นเพชรเกษมนะครับสายชะอำหัวหินนะครับออกจากตัวเมืองมาจะอยู่ก่อนถึงเอาท์เลทนิดเดียวเอง
ค่ะ อ่า
ครับเจอเลยใหญ่มากครับ
สำหรับการมาทริปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยค่ะ กับโรงแรมมาลาเกสหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานะคะรีสอร์ทหรูหราใจกลางหัวหินนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ริมทะเลด้วยนะต้องบอกว่าสวยมาก
อืม
ๆ ค่ะในบรรยากาศ
Neo Moroccan นี่มีการ
ค่ะ
research มาด้วย
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับ
ครับอืม ครับ
Preawpakth เช็คอินค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
อืม ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเช็คอินย่านโชคชัย4วังหินกับน้องอลิสนางเอกน้องใหม่ ที่จะพาไปอร่อยแบบจุใจกับก๋วยจั๊บเจ้าดัง อาหารเกาหลีหม้อไฟแห่งเดียวในเมืองไทย ปิดท้ายด้วยโรตีที่เลือกแป้งได้ตามใจชอบ พลาดไม่ได้สัปดาห์หน้าค่ะ